บวชไม่เสียผ้าเหลือง พระธรรมเทศนาโดยหลวงพ่อทตฺตชีโว การบ้านสิบข้อ เมื่อเรารู้จักหน้าที่แท้จริงของชีวิตอย่างนี้แล้ว ว่าเกิดมาเพื่อปราบกิเลสให้หมดสิ้น ถ้าใครต้องลาสิกขากลับไปจริงๆ ถ้ามีภรรยาอยู่แล้ว ก็อย่าไปเสียเวลาสร้างลูกเพิ่มอีกเลยชวนกันมาวัดทุ่มเทใช้เวลามาทำงานปราบกิเลสดีกว่า ใครที่ยังไม่มีภรรยาก็อย่างโง่ไปมี เพราะมันจะทำให้เสียเวลาทั้งเราทั้งเขา ที่จริงเราก็ต่างคนต่างมา ต่างคนต่างตาย ถ้าภรรยาตาย ใช่ว่าเราจะกระโดดกองไฟตามภรรยาไปเสียเมื่อไหร่ หรือถ้าเราตายภรรยาก็คงไม่กระโดดกองไฟตามเราไป ส่วนใครที่ยังไม่มีภรรยาแต่อยากจะไปพักผ่อนเสียก่อนก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่าอย่าไปนาน พรรษาหน้าให้รีบกลับมาบวชใหม่ แล้วพรรษาหน้าบวชแล้วสู้ไม่ไหว จะสึกกลับอีก ก็ไม่มีใครว่าอะไร ฝึกรบกับกิเลสไปทีละพรรษาก็ได้ พระพุทธองค์เองเมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ก็เคยบวชแล้วก็สึก สึกแล้วก็บวชอยู่ถึงเจ็ดครั้ง พอครั้งที่เจ็ดจึงได้คิด เพราะเห็นภรรยานอนหลับกลางวัน ท่าทางไม่น่าดูเลย บวชแล้วก็สึก สึกแล้วก็บวช มาอยู่กับยายปลาล้าค้างปี เสียเวลาไม่เข้าท่า ชาตินี้ไม่เอาอีกแล้ว ตัดสินใจบวชครั้งที่เจ็ดแล้วไม่สึกอีกเลย ใครที่ยังไม่มีภรรยาก็อย่าไปเสียเวลามี รีบกลับมาบวชกับหลวงพ่อที่วัดนี่แหละ หลวงพ่อจะรอ แต่อย่าให้นานนักเดี๋ยวหลวงพ่อไม่อยู่แล้วก็จะไม่เจอกัน เพราะฉะนั้นงานที่แท้จริงของชีวิตอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่งานมีภรรยา ไม่ใช่งานสร้างครอบครัว งานที่แท้จริงอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ปรารภความเพียร ตั้งใจปฏิบัติมรรคมีองค์แปด ให้แก่กล้า สามารถขุดรากถอนโคนกิเลสได้เด็ดขาดนี่เอง ใครที่เกิดมาแล้วได้ทำงานที่แท้จริงของชีวิตอย่างนี้ถือว่าใช้ชีวิตคุ้มค่าที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้ว ส่วนชาติต่อไปจะได้พบกับพระพุทธศาสนาอีกหรือไม่ก็ไม่รู้ ค่อยว่ากันใหม่ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีภาระอะไรในทางโลก ก็อย่าลาสิกขากลับไปเลย ตั้งใจทำงานที่แท้จริงของชีวิตดีกว่า ส่วนว่าถ้าใครมีภาระรับผิดชอบต้องลาสิกขากลับไปจริงๆ ก็อย่ามัวไปหาฤกษ์สึกอยู่เลย บางคนไปหาฤกษ์โหรามา บอกว่าฤกษ์ดีตอนตีสอง นั่นเวลาพระจำวัดนะลูก บางคนยิ่งกว่านั้น ไปเอาฤกษ์สึกมาจากไหนไม่รู้ บอกว่าต้องลาสิกขาตอนอีกสิบห้านาทีเที่ยง นั่นเวลาพระกำลังฉันเพลอยู่นะลูก เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาฤกษ์ของโหราเลย มาเอาฤกษ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่า คือเมื่อรับกฐินแล้ว วันไหนใจสบาย ฉันเพลเสร็จเรียบร้อย ก็ลงมือนั่งสมาธิให้ใจสบาย ถ้านั่งสมาธิเมื่อยนัก ก็ให้หลับไปตื่นหนึ่ง ตื่นมาแล้วก็สรงน้ำสรงท่า ปลงอาบัติให้เรียบร้อย แล้วก็สวดมนต์ให้ใจสบาย เสร็จแล้วให้พนมมืออธิษฐานต่อหน้าพระประธานว่า ข้าพเจ้าลาสิกขาไปงวดนี้ จะไม่ไปทำเหลวไหลอะไรทั้งนั้น จะตั้งใจปฏิบัติมรรคมีองค์แปดในเพศฆราวาสต่อไปอีก จะตั้งใจละชั่ว ทำดี ทำใจให้ใสยิ่งยิ่งขึ้นไป ตั้งใจถางทางไปพระนิพพานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วด้วยอำนาจบุญกุศลที่ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ทำความเพียรมาตลอดทั้งพรรษา ขออำนาจบุญกุศลนี้จงส่งผลดลบันดาลให้ ไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใด จะรับราชการ หรือประกอบธุรกิจส่วนตัวก็ตามที ขอให้มีแต่ความสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จเป็นอัศจรรย์ หากจัดการภาระที่คั่งค้าง รวบรวมทรัพย์สินเงินทองได้เรียบร้อย จะรีบกลับมาบวชใหม่อีก เพื่อทำงานที่แท้จริงของชีวิต คือขุดรากถอนโคนกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ทำพระนิพพานให้แจ้งในชาตินี้ต่อไปด้วย คนที่เอาบุญที่ตั้งใจฝึกตัวมาทั้งพรรษา มาอธิษฐานให้ตัวเองกลับมาบวชได้อย่างนี้ นี่คือคนฉลาดตัวจริง หลวงพ่อและหมู่คณะจะรอเราอยู่ที่วัด แล้วในระหว่างปีงานที่ต้องรับผิดชอบ ก็ตั้งใจทำไป บุญต่างๆก็ตั้งใจทำไป แล้วทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนให้ตั้งใจมาเอาบุญใหญ่ที่วัด คือบุญบูชาข้าวพระ แล้วถ้าวันอาทิตย์ธรรมดามาได้ก็มา มาเจอพี่น้องวงบุญ และทุกวันทุกคืนเปิดจานดาวธรรมดูที่บ้าน แล้วหลวงพ่อทั้งสองก็จะได้ไปเตือนสติของพวกเราถึงที่บ้าน แล้วไม่ว่างานการจะยุ่งแค่ไหน ก็ต้องปฏิบัติภารกิจที่ครูแม่ใหญ่สั่งเอาไว้สิบข้อดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เมื่อกลับไปถึงบ้าน เอาบุญไปฝากคนที่บ้าน ข้อสอง จดบันทึกผลของการปฏิบัติธรรม ข้อ สาม ก่อนนอนให้นึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด ข้อ สี่ เวลานอนหลับให้หลับในอู่ทะเลบุญ ข้อ ห้า เวลาตื่นนอนให้ตื่นในอู่ทะเลบุญ ข้อ หก เมื่อตื่นแล้วรวมใจเป็นหนึ่งกับองค์พระหนึ่งนาที ในหนึ่งนาทีนั้นให้เรานึกว่าเราโชคดีที่รอดมาอีกหนึ่งวัน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข อันตัวเรานั้นตายแน่ ตายแน่ ข้อ เจ็ด ทั้งวันให้ทำความรู้สึกว่าตัวเราอยู่ในองค์พระ องค์พระอยู่ในตัวเรา ตัวเราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นตัวเรา ข้อ แปด ทุกหนึ่งชั่วโมงขอหนึ่งนาทีเพื่อหยุดใจนึกถึงดวงองค์พระ หรือทำใจนิ่งๆว่างๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ข้อ เก้า ทุกกิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอน ไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้า อาบน้ำ แต่งตัว รับประทานอาหาร ล้างจาน กวาดบ้าน ออกกำลังกาย ขับรถ ทำงาน ให้เรานึกถึงดวงหรือองค์พระไปด้วย ข้อ สิบ สร้างบรรยากาศให้ดี สดชื่นด้วยรอยยิ้ม และปิยวาจา การบ้านทั้งสิบข้อของครูไม่ใหญ่นี้ คือการปฏิบัติมรรคมีองค์แปดเป็นกิจวัตร เพื่อถางทางไปพระนิพพานให้แก่เรา ตัวเราอย่างต่อเนื่อง ยั่งยืนนั่นเอง ด้วยอำนาจบารมีทั้งสิบทัศที่ลูกหลวงพ่อทุกรูปได้ตั้งใจบำเพ็ญอย่างดีแล้วมาตลอดพรรษา ขอให้ลูกทุกรูปสามารถกำจัดนิสัยอันไม่พึงปรารถนาให้หมดสิ้นไปได้สมใจนึกภายในเร็ววัน และขอให้มีกำลังใจอันยิ่งใหญ่ มีจิตใจเข้มแข็งแกร่งกล้าในการที่จะทางทางไปพระนิพพาน สามารถกำจัดสรรพทุกข์ สรรพกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษได้โดยง่าย ตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรม และขอให้ทุกรูปที่จำเป็นต้องลาสิกขาในครั้งนี้ สามารถย้อนกลับมาบวชสร้างบารมีร่วมกับหลวงพ่อได้ภายในเร็ววัน ส่วนท่านที่ตั้งใจจะบวชต่อ ขอให้บวชได้ตลอดไป อย่าได้มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น ทำให้ต้องสึกหาลาเพศ และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว เมื่อถึงคราวลาโลก ให้ลาโลกในผ้าเหลือง และมีผ้ากาสาวพัสตร์อันเป็นธงชัยพระอรหันต์ห่อหุ้มกายไปทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ